เมืองนาคำคำชะโนดเมืองพญานาคดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์สมประกายโลกสำหรับท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วยังไม่มีเครื่องไหว้เครื่องสักการะและประสงค์ที่จะนำเข้าไปสักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้มาลัยสดพานบายสีพญานาคเชิญทางนี้ได้เลยครับเชิญเลือกได้เลยนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเมืองคำชะโนดร่วมกับวัดศรีสุโธคำชะโนดได้จัดทำเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ไว้บริการท่านตรงนี้แล้วครับเชิญเลือกตามกำลังศรัทธาของท่านได้เลยนะครับเพียงท่านมาบูชาเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ที่จุดนี้เสมือนหนึ่งท่านได้ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟและนำไปปรับปรุงภูมิทัศน์วัดศรีสุโธคำชะโนดด้วยนะครับและยังจะได้ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆผู้
ได้ก็มีหลายอันมีหลายอันแล้วทีเนี้ย
ไป
พิการผู้ด้อยโอกาสได้เป็นบุญกุศลแก่ท่านและครอบครัวเสริมดวงเสริมบารมีของท่านอีกด้วย
ไปข้างในก่อน ครับอ่ามันบอก
บ่เคยมาคำชะโนดจากเทื่อครั้งแรกเลยนี่เด้อ มาหลายเทื่อนะ
เสียงน้ำคือแห้งอะ โอ้
เครื่องหัน
เทพประธานพร ก็มีหลายอย่าง อ่านรวมๆแล้ว
แล่นไปใส่เบิดแล้วปะอีกัวน่าเหรอ
ขอเพิ่นประทานพรให้ขอยังจังได
มันลงแล้วมั้งเนาะ
โอ้ยบ่มีดอกอีกัวน่าตัวนี้
น้ำลงบ่
หี
มีแต่อีน่ากลัว
อีน่ากลัวอยู่พุ่นอยู่ฝรั่งเศส ลุงนะจ๊ะ เอา
มันยางอ้อมมั้ง
ยัง
อ่าครับยืนตามจุดนะครับยืนที่จุดในที่แล้วหันหน้าไปสีก็สู่ตัวเราเนอะ หันหน้าไปสีก็สู่ตัวเรา อ่าครับหันเสร็จแล้วท่านปัจจัยใส่ใบสีนะปัจจัยใส่ใบสีท่านมีมาคูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับเออ เราจะได้ที่หันขอขอโชคขอลาภขอบุญวัฒนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบุญนะ เราจะได้ที่ฐานขอ อ่าครับก่อนเราจะขอให้ท่านปัจจัยใส่ อ่ะเสร็จแล้วกล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุกายวาจาจิตัง อาหังวันทา สีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวีโป เช มิสาธุพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมาพระภูมิเจ้าที่ลูกหลานได้น้อมนำเครื่องสักการะมีดอกไม้ธูปเทียนบายสีมาคูบุหรี่พวงมาลัยปัจจัยขอน้อมถวายขอท่านจงรับรับแล้วได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลานประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาและตั้งใจไว้ให้หายเคราะห์หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงานการเงินธุรกิจอาชีพโชคลาภวาสนาขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาให้โชคดีมีความสุขเจริญรุ่งเรือง
ปิงปอง
อันนี้อันนี้ พักแล้วออกออกออกจากนั่นแหละดิออกจากข่าวแล้ว แม่นบ่บ่ได้อยู่ในบักกันเลย โอ้ ย้ายแล้วนี่ย้ายอยู่บริษัทอื่นแล้ว ก็ อยู่ไกลประมาณ ห้าโลนี่แหละ อยู่ อยู่แถวไฟแดงนะคุณ
เออมาคนละ
มาคนละคันคนละเที่ยว
หลีกเพิ่นซะก่อนเนี่ย
เจ้านาลีเพิ่นน่ะเพิ่นสิเปิดตูน
เข้ามา ทำบุญจะไปแปลกได้หรอ ย่างออกมาเลยแม่ละตีแล้วมันได้ยังไง
วัยรุ่นลุมเมื่อกี้ ได้สิบ
เกือบยี่สิบ
เอาว่า
มายืนอยู่นี่
แวบไม่ไม่นานแวบ
ไม่เป็นไรเราไม่มีคนลุมแต่ว่าเราตอนที่เราซื้อซื้อตั๋วนะเนาะ
อืม
มืดตอนแรกเราก็ไม่รู้ไม่รู้เราก็ไม่รู้ก็พูดถึงใครฮะ
เลขตั๋วไหม
แล้วเลขตัวได้ยัง
ขึ้นแห่ก็จะไปแล้ว
มันไม่เห็นเนี่ยแม่
ถามหมอไหม
เลขตั๋วกันคือหายพิสดารขนาด
สองสามห้า
บัตรคิว
ไม่เห็นเลย
สองสามห้า
หายเลยก็หาบ่
ของเราสองสามสี่
ของเราสาม สองสามสาม
สองสามสาม
หก
สองสามหก
สี่ห้าของข่อยห้าของเจ้าหก
ของของของคอยมีสี่
หายเลยก็หาบ่เห็นบัตรคิวเฮีย
ไปก็แบ่งพันแล้ว
เฮ้ยเห็นแล้ว
นั่น
เอาไปใส่ไปใส่
ฮะอยู่นี่ คนว่าไม่เป็นไรถ้าหายก็ไม่เป็นไรมา
ซื้อเลยซื้อเลยออกไปนี่ซื้อเลย
ฮะ
ที่หนึ่งนี่
คนเก็บตัว หาบ่เห็นไงหาหา
มาแล้วผลมา
เฮ้ยเจอบุคคลปริศนาสองคน
ไปได้อยู่บ่ได้แล้ว
หายไปแล้ว
ได้เลขได้เลขบัตรตัวใดนะครับ
ฮะ
แต่ได้เลขบัตรตัวใด
คะ
เลขเข้ามานี่เลขตัวใด
หืมเสียนี่ว่ะ
เออ
นึกลงมองไปเลยบ่ได้ให้คนหาจากอายด้วย
อุ้ยเสีย
เออ นั่น เอองามเป็นอย่างเลย
รางวัลที่สามเลยว่างั้นนะครับ
อืมประมาณนี้แหละ
หาไอ้คนปัญหาหาได้ก็หาบ่เห็นเนาะ
อืม
อืม
ออกไปซะคนว่า
ขอไปซะ
กันอยู่
ที่ตัวโมยืนหาเพิ่นว่ะ
คนว่ามาน้ำกันอยู่เขาไปน้ำกันโหลดคนว่าหาหาบัตรบ่เห็น
ไม่เป็นไรเขา
แม่น
สงสัยอยาก
เนาะ
ไปกับป้า
คิดว่าผู้ใดท้องเอาสองคนเอา แมน
วันนี้เหรอนี่วันอะไร
ต้องต้องใช้ประมาณสี่เดือนแล้ว
วันนี้วันอาทิตย์โอ้ย
ผลพอแล้ววันอาทิตย์
ไม่ได้เป็นวันจันทร์
อาทิตย์
ปัญหาแต่วันจันทร์วันพุธ
สองสองสามหก
จะขามแต่เล่าอย่างเดียวเลย
เลย
ค่ะ
สองสองสามหก
เจอกันแล้ว
บัตรของเพิ่น บัตรคิวเพิ่นน่ะ
แม่ตีรอบแล้วมั้งค่ะอ๋อ
กี่เดือนแล้วครับ
จะถามว่ากี่เดือนแล้วครับ
นี่เหรอ
ครับ
ครับ
สี่เดือน
สี่เดือน
อื้อหือ
โอเค
ขาแขนเริ่มเริ่มสมบูรณ์แล้วครับผมเริ่มสมบูรณ์แล้วถ้าสมบูรณ์อีกหน่อยนึงเราก็จะปล่อยออกเลย
ไปซาวดูยังครับ
ดังนั่งเคลียร์ตอนนี้ทีมงานดังนั่งเคลียร์
ครับ